เล่นได้ทีมเดียวครับ เล่นได้สองทีมครับ
มีพวงอยู่
20
20
ผมกินทุกเช้าเนี่ย
ตาเสียมคือบอกว่าน้ำท่วมจะไปมาอย่าง
ไปอ่านคอมเมนต์เจ้า
ฮะ
ผมไปอ่านคอมเมนต์เจ้าเลย
โอ้ ขอถ่ายเบิ่งน้ำ มันท่วมอีหลี มันบ่ท่วมอีหลี ปัดโต โอ้โห ยัง ยัง
เป็นไปได้จังไดลูกเนี่ย
นนท์ตี โอ้ย นนท์ ถือไป อ้าว เกือบเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
ได้อยู่ สนามมันแข็ง
แล้วเขาอะไรดอกนาไก่ แล้วเขาพอดี แล้วเขาลงตรงดีดี นะเห็นไหม เออ น้ำหนักได้ต่อเสีย
นี่หนักไปบ่เนี่ย
หนึ่งมันก็ว่าตีรับสามแล้วหนึ่ง
660 นี่นะ
อ้าว ตีรับสามครับ หนึ่งตีลูกขารับสามครับ เออ พอละ
นี่หน่อย เป็นเอก
เต็ม เต็ม อ่ะ เปลี่ยน
แข็งไหม แข็งไหม
เอาประตูเดียว
ต้องคอยยกตัว
ฮะ <laughs> คิดว่ามันตีรับสาม
มันเป็นลูกตอก
มันจะมี นี่มึงเบา นี่
พอแล้ว ปลาทุยเข้ามาแต้ม
นี่บุกไปเนี่ย
บ่เปลี่ยน ลูกบอลได้ ลูกบอลได้ ลูกบอลได้ครับ ของปลาทุยได้ครับ
แต่เขาบุกคืนเดียวเองเขาบุกทีเดียวเอง
นี่ก็บุกคือกันแหละ
ถ้วยเอ็ม ถ้วยเอ็มบุบ ถ้วยเอ็มบุบ โอ้ย ย้อนมาใส่ครับ
นี่ก็บุบเหมือนกัน
ถ้วยเอ็ม ถ้วยเอ็ด สองครับ ถ้วยเอ็ม ถ้วยเอ็ม นั่นไง ถ้วยเอ็มนั่น
แล้วแกไปหาที่ไหน
นี่ไง ถ้วยเอ็มนี่ไง นี่ไง ถ้วยเอ็มนี่ มันบุบ
เอา
แต่ถ้าเป็นถ้วยเอสไม่บุบ แต่แตกเลย
แต้มเท่าไหร่เนี่ย
3-2 อ่ะ ปลาทุยเข้ามานะครับ ทุยจาก วันนี้ไม่เล่นครับ น้ำท่วมครับ อ่ะ ลุงทุยน้ำดื่มเข้ามาครับ ป๋าทุยน้ำดื่มครับ นี่ อันนี้พอนะ ลุงเจือนเนาะ เจือนพอนะ เจือนให้พอนะ
10 บาทได้หลายจ้ะ
อ้าว บ่ไก่ บ่เปลี่ยน เอาโน่นหนึ่งตีหนึ่ง อย่าเอาไว้ อย่าเอาไว้ ลูกลุงทุยอ่ะ โอ้ อับ เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งกัน เปลี่ยนมาเบิ่งกัน ใจเย็น ใจเย็น อย่าฟ้าว มันน่าจะ มันสูสี
เปลี่ยนสิครับ เปลี่ยนแล้ว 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 เปลี่ยนแล้ว
มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน อย่าไปเบิ่งข้างเดียว
มาเบิ่งนนท์ มันเบิ่งทางนี้บ่มีอะไรเปลี่ยนหรอ
เอาวัดมันก็วัดเจ้าละนน วัดมันหนึ่งวัดก็ได้เอา วัดไปวัดไป วัดโลดวัดอะไรกับน้ำกันเอา มันจะโกงกันมันเล่นหลายเนาะเล่นตาละพันหมดนะ1,000กับ2,000กันลูกพี่ ทำไมเฮ้ย1,000กับ2,000นี่ พันเดียวเถอะ เอายัง <laughs> เอา นาไก่เข้าเปลี่ยนหรือเปล่าครับดูดีๆครับ นาไก่คนขายไก่ลุงทุยคนขายน้ำครับเอา อันลูกเท่านี้ได้น้ำนี่ เอาน้องตีมาหือนะ เอา <laughs> มันก็ใจเย็นใจเย็น โอ้ยลุงทุยเข้ากัน <laughs> ตายเถอะละลุงทุยตายเถอะเจ้าเข้ามา อย่าว่าเสียหกนะ เอาครับป๋าทุยคนขายน้ำจะเข้ามาครับ เตรียม4-2หรือ3-2 3-2เตรียม เขาหาลูกเขาหาลูกเขา ฮะ
ใครมีค่าขอหน่อยครับ
กล้ายัง
เอากล้ามาดับหน้าเด้อ
โอ้เอามองมากลางป่าบริเวณ โอ้เสียดาย
มีปูเรียน
เมืองน้ำฝนตก อ่ะ สอง ป๋าทำท่าตีมันแต่ มือเข่ามาหน่อยตีไปเฮ้ย สอง ไปสามมาตอนนั้น สี่ สี่เป็นเท่าไหร่
เป็นหก
6-4ขึ้นแต้มเขา6-4
6-3 6-3
6-3
เขาบอกกินไก่เขาเบียร์ไก่
สองขวดแล้วท่านนี่ซื้อสองขวดแล้ว
เขาเบียร์ไก่
โอ้แต่ไก่หมูกับบ่กินเด้อพวกนี้
แล้วเห็นมันสุกๆเนี่ยเด้อ
50 บาทสิพอได้
ขายตัวอันย่างเขียดบ่ทันได้สุกซ้ำไหมครับพอมันอุ่นนี่เราเอามา คอยไปซัดเข้าไปนะตัวหนึงว่า
ไว้หมูกับเบียร์ หมูกับเบียร์
พอแล้วหมูว่าเต้
หน้ากากแค่นี้สิ
บ่หมูมันบ่เป็นตะกินพอแล้วมันกินดุ
แกรอดูเด้
ก็บ่ตีให้เราก่อน
เดี๋ยวจะสี่กับว่าสีเนาะ
เนาะ
มันเปลี่ยน
อ้าวแกนขยับลงที่เขา
ขวบเลย
มึงบ่ตีแล้วก่อนเว้ย เบิ่งลูกเขาเราดีด้วยนะเท่านี้พุ่นน่ะเปลี่ยนแบบห่างๆอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนักไก่จะเข้ามาครับ นักไก่คนขายไก่ ลุงทุยคนขายน้ำ
โอซาเลน ที่การน้องตัวจะเขาที่เขาจังข้างเราเท่านี้ก็ได้
หัวกันตั้ง2,000พุ่นเนาะ ตานี่2,000นี่ครับเราเสียเนี่ย โอ้ย บ่รอดดอกไปทุยกับว่าตาเนี่ยเขาได้หกเรา
เป็นเบตองคาเฟ่กันตอนนี้เอาจริงเอาจังแล้วเนาะไปช่วยเสียบนปีตัว
เอา เขาอีกสองลูกเกม
เอาอีกสองลูกเก็บไปเร็วเอาเก็บเก็บเลย
<laughs> มันบ่เกมนะพอทุยยังไงก็บ่เกม นั่นน่ะบ่เกมเนี่ยบ่เกมตีหนึ่งตีตีแล้วเกม เอามึงบ่ตีเลย สอง
ชอบต้นชอบต้น
ถ้าซอดเจ้าของขึ้นมา นั่นน่ะบ่เกม ยังได้สอง แปด
สีเห็นยังจะมาเก็บไว้แน่
นี่ครับ มารอเล่นครับ แต่ไม่ได้เล่นครับสนามเต็มครับ ผู้ช่วยอยู่หมู่ใด ผู้ช่วยอยู่หมู่ใด หมู่แปดนะเอาพอเนื้อหมู่เจ็ด หมู่เจ็ดอยู่ฝั่งโน้นเนาะขึ้นไปโป่งเลือดเนาะ ใช่ไหม
ก็อยู่แถวบ้านผม
อ่ะ ลุงทุยมีโอกาสฟื้นแล้วครับ ลุงทุยครับฟื้นมาแล้วครับ นี่ อุตส่าห์เชียร์ลุงทุยมาตั้งนานครับ เอาจริงสิ นักไก่ตกใจแล้วครับ เมื่อกี้ไม่เกมครับ เรียบร้อยยังครับ หนึ่งอ่ะมึงตีเถือกเกมอ่ะ บ่เถือก เอาคือตีขี่ไล่แถวมันเถอะ เออน่ะโอ้เข่าปะ <laughs> พิง เหลือลูกเดียว เออบักนี่ตีแม่นใครวะ ตายบ่ <laughs> นานเอาหนึ่งได้ เอาเมดแล้วเขาเมดแล้ว โอ้ยเขาเก็บนี่ลูกเก็บเนี่ยใจเย็น เออได้สอง เมดแล้วไปถือเขาเต็ม อันไฟข้างนั้นไม่ต้องเปิดครับ เปิดแต่นี้ เปิดแต่ เออเปิดแต่นี้พอ 3ลุงขายน้ำเข้าได้3ครับ 4โอ้ย เป็นเท่าไหร่ปะ7
78 78
8
เขาได้8เด้
เออ
เขาได้7
7 8 7 8นี่ของลุงขายน้ำนะครับเนี่ย บาเลยวันนี้เราไม่เล่นนะ
วันนี้เราเชียร์
วันนี้เชียร์ลุงขายน้ำนี่แหละ เชียร์คนเก่งครับวันนี้เชียร์คนเก่งครับ พวกนั่งรอนี่ไม่เก่งสักคนนะครับเนี่ยนั่งรอเนี่ยไม่เก่งเนี่ยคนเก่งเขาเล่นกันเนี่ย เพราะว่าคนที่ไม่เก่งนี่คือกลัวน้ำครับ ไม่ เท่านี้เขาดีป่ะ
หรือบอกห่วงของมันเป็นยศใส่เขาห่วงวะ
ระหว่างคนขายไก่กับคนขายน้ำนะครับ นี่เข้าสู้กันครับ ดูครับดู
คนขายไก่ขายน้ำ คนขายน้ำร่างไก่
<laughs> เอารถไปเอาได้ไหม
อ้าว นั่นน่ะ
ได้
ไปล้นไปซื้อนิ้วของห่วงวะ
เอา ป๋าทุยน้ำดื่มจะเข้ามาครับ คนนี้เก่งมากครับ
ยัง
เดี๋ยวปิดตาได้บ้านน
ปลาตุ้ยน้ำล้างไก่
ฮะ มันเป็นตะเปียนแท้
เปลี่ยนดอก
วัดนนวัด
แผ่เขาอยู่แผ่เขาอยู่ แผ่เขาอยู่
เปลี่ยนแน่ลูกนั่นน่ะ วัดนนวัดมึงวัดที่ละมึงจะไปว่าของสั้น มึงได้แต้มสู้เป็นร้องสู้ต้องวัด
มันนี่น่าจะได้อยู่
ก็คิดว่าอยู่นั่นละ นั่นน่ะเราตามมาขึ้นมาเนาะ
เปลี่ยนหลายเตี๋ยมึงยอมเปลี่ยนหลายเด้อมันสูสีเด้เปลี่ยนน้อยเดียว
เปลี่ยนเส้นหนึ่ง อ้าวนี่ได้เท่ๆแล้วมาเนี่ย ลูกนี้ออกครับเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวเนี่ยพี่น้อง มันเถียงกัน
ออกยัง
ออกแล้ว
อาจจะได้ก็บอกกันซะที่ถือหรือตีเลย เก็บเลยนี่ไม่เก็บเลยนี่
โอ้ยตีมันแม่น
ตีเลยตีเลย
ถือไป
ตีเลยตีเลย
<laughs> ใจเย็นๆ
เก็บเลยนี่
เอา พยทุยเกมค่ะ <laughs> มึงจะฝ่าเลยมันลูกตีเกมไหม พยทุย
ช่วยตี
เตียงอันนี้นะ จะเข้ามาก็ได้ เข้ามาหลากแกน้อยๆอ่ะ ลูกเกมครับ
อย่าถ่ายมือนะอย่าถ่ายมือนะนิ่งๆมือนะ
เอา
ได้วะ
บ่ได้เกม
เกือบดอนวะ
เกมคือเขา
เกม
มันดีใจยังเลยนี่ แก่บ่แก่บ่ไม่เลยมันซีมาก
เอา บอก
อย่ามา
เอาหมายเลขบัญชีโอนครับ โอนครับ
เอาอีก เอาอีก เอา สามเกมไหมเรา เขาบอกกันแล้วสามเกม
อีกเกมหนึ่ง อีกเกมหนึ่ง
ไป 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 ห่วย ฮอด 2 ทุ่มพอละ มันบ่ทันค่ำอ่ะ มันอีกกล้าเสียฮอด 3-4 พันอยู่ติ ตาละ 20 บ่
3,000 แล้ว แล้วมันเสร็จแล้ว
มันสิเสีย